กับสวัสดีคุณผู้ชมช่องผมอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาแจกเน็ตฟรี AIS กันนะฮะ อ่ะ ก็ไปเริ่มกันเลย อันแรกดอกจัน 550 ดอกจัน 3352 สี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 ชั่วโมง เน็ตตัวที่ 2 ดอกจัน 550 ดอกจัน 3351 สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะฮะ เน็ตตัวที่ 3 ก็จะเป็นดอกจัน 550 ดอกจัน 3353 สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะฮะ ต่อไปดอกจัน 550 ดอกจัน 3354 สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 384 KB ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะฮะ เน็ตตัวสุดท้าย ดอกจัน 550 ดอกจัน 331 สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคน
Hey, there's no way without you and I.